จังหวะ สวัสดีครับพี่น้องครับนะพบกันช่วงบรรยากาศช่วง แรงๆครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งพันธุ์มันสำปะหลังครับพันธุ์อีเหลืองน้อยครับ อีเหลืองน้อยนะครับ นะครับนี่เอาให้พี่น้องเบิ่งครับ สำหรับพี่น้องกำลังที่มองหานะครับพันธุ์มันสำปะหลังพันธุ์อีเหลืองน้อยครับก็สามารถโทรเข้ามาสั่งจองได้ครับตอนนี้ยังบ่ทันตัดครับแต่ว่าก็ เริ่มนะครับเริ่มจะตัดครับนี่ ลำ นะครับผมสดๆเลยนะครับนี่ครับสดๆงามๆนะครับ เป็นพันธุ์มันที่มีหัวใหญ่หัวดกนะครับแล้วก็ แปลงหลายครับแต่ว่าหัวมันอยากจะสั่นนิดนึงครับตัวนี้ครับมันจะสั่นนะครับ แต่ว่ามันก็ ทนน้ำครับเพราะว่า มันจะบ่ค่อยอันนี้ปานใดครับ เวลาถึงน้ำขังหลายๆมันก็จะบ่ค่อยเน่านะครับนี่ พันธุ์มันอีเหลืองนะครับอีเหลืองน้อย เบิ่งครับ คุณครับแตกหัว กำลังจะขุดแล้วนะครับนี่กำลังที่จะขุด นะครับ นะครับ นี่ ถูนครับหลายครับพี่น้องครับ สำหรับผู้ใดที่สนจิตสนใจนะครับก็ โทรเข้ามาได้ครับ097นะครับ0250279ครับ097นะครับ0250279ครับมีหลายครับพี่น้องโทรเข้ามาสั่งจองได้นะครับกำลังสิตัดแต่ว่ามีจำนวนจำกัดนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับนี่ปวนกำลังตัดอยู่ก็มี นะครับสำหรับผู้ใดที่สนใจก็โทรเข้ามาได้ครับนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้สักก่อนนะครับเอาไว้พบกันในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ